สวัสดีค่ะ มาจ้ะอาหาร อาหารไม่ใช่เช้านะ เป็นอาหารเที่ยง อาหารเที่ยงแต่ไข่ดาว มีไข่ดาว แล้วก็ไส้อั่ว ใส่พริก ซอสพริก มันมาจากลูกชิ้น อืม เป็นลูกชิ้นที่เขานึ่งแล้ว อันนี้ก็มีผัก
Rescue.
มีแตงเนี่ยจะเอาแตงมากินกับไส้อั่วนั่นแหละ แต่ก็ผักพวกนี้กินเมื่อตอนเย็น
Tell me where to find
ใบต้นหอม ดอกหอม เดี๋ยวจะเก็บ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าว่างจะไปเก็บ หมักน้ำเสร็จใหม่ๆเด้อ กินกับแตงนี่แหละ อันนี้มันอยู่สูงนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ขอเปลี่ยนแป๊บนึง กิน กินต่อเลย กินต่อ กินเสร็จแล้วจะได้ไป ได้ลงนา <laughs> วันนี้จะลงไอ้นั่น <coughs> จะไป <coughs> เอาเสียง เสียงไม่มี จะไปปลูกต้นไม้ อืม ปลูกต้นไม้หน้าบ้าน อืม อืม ไส้อั่ว ซื้อจาก นี่เขาทำอยู่นี่แหละร้านอาหาร
What are they doing here?
กาแฟไม่กิน กินตอนเช้า <coughs> กาแฟไม่ได้กินตอนเช้า มากินตอนเที่ยง
Always has your own way. Follow your first instinct.
กินแบบเบาๆเอาทุกคน
Why would you think you've never seen a dog before? Surely you must
ไม่กินหนัก ถ้ากินหนักเรากินตอนเย็น
Isn't there anybody there?
กินหนักก็ไม่เท่าไหร่หรอก กินไม่เยอะหรอก
I am here to help you defeat the Ganondorf you serve.
ในระหว่างวันเรากินนู่นกินนี่
Come, time, as always, fights against us.
ถ้าไปทำงานก็ตอนเช้าก็ บางวันก็เอาขนมขนมไปกินกับกับกาแฟ บางวันก็กินแต่กาแฟ พอบางพัก พักประมาณเก้าโมงเนาะ ก็กินบางทีก็เป็นผลไม้ อืม บางทีก็เป็นข้าว บางทีก็เป็นขนม ก็กินกันกับกาแฟนั่นแหละ คนบอก ทำไมไม่กินเหมือนเมื่อก่อนขนมจีนมันก็มีนะขนมจีนกระชาย มีอยู่ ปลาก็มีทำน้ำยาขนมจีนเนี่ยแต่ว่ายังไม่ได้ทำ
I am still
เดี๋ยวรอบหน้าเนาะจริงๆแล้วว่าจะไม่ จะว่าไม่ได้กิน ไอ้
Whose power sustains them.
กุนเชียงเอ ไส้กรอกนี่หรอกแต่ทำให้ลูกก็เลยกินด้วย แช่แช่แช่แข็งไว้ แช่กระแดะเด้อกินอันเดียว ถ้าเป็นอาหารเช้าจริงแค่ขนมปัง ไข่ดาวเบคอน ไอ้ไส้อั่วนี้เขาไม่ได้ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นอาหารเช้าเด้อ เขาไม่กินเป็นอาหารเช้า แล้วเขาอาจจะกินเป็นอาหารเป็นอาหารช่วงบ่ายช่วง ช่วงนี้ไปเลย มีแต่พาทัวร์เลยเอา กิน เอาไส้อั่วกินเป็นบางทีก็มีไส้กรอกนะไส้กรอก อืม
You know how to make a
ลืมกินผัก
I'll give you that.
ผักมีแตง
Something tells me they don't
มีต้นหอม มีผักชี อาจจะขยุ่มขยุ่มกันหน่อยนะทุกคนเพราะว่า มันใส่เอามาเอที่ที่กินข้าวมาตอนเย็นแล้วก็ก็มันน้อยอืม แบบผักไม่เยอะแล้วแต่คนจะจับกินก็มาตั้งตลอด อืม ตั้งเป็นอาหารเย็นตลอด อืม ถึงกับข้าวเราไม่ ผักเนี่ยไม่จำเป็นต้องแบบว่า เป็นน้ำพริกหรือว่าเป็นอะไรเนาะ เรามาตั้งได้เลยทุกวัน อาจจะลูกๆอาจจะหยิบกินเป็นสลัดกินกับหมูทอดกินอะไรไปเลยอย่างเงี้ย ถ้าเราทำเป็นสลัดเลย ถ้าเราทำเป็นสลัดเลยเขาอาจจะเขาอาจจะไม่ตักใส่จานกิน แต่ถ้าเป็นแบบเนี่ยผักสลัดแบบนี้ เขาก็จะกินข้าวด้วยเขาก็นั่งนั่งเด็ดกินอย่างเงี้ย นั่งเด็ดกินเลย แตงก็หั่นไว้ เวลาเขากินหมูทอดกินข้าวอะไรเขาเอาแกงเป็นนั่งกิน
Like they all
อืม มันก็ช่วยทำให้เขาได้กินผักไปด้วยอืม แต่ถ้าเราทำเป็นสลัดเลย
Just
หั่นผักหั่นแตงหั่นมะเขือ ใส่ในจานอย่างเงี้ย แล้วให้เขาตักไปใส่จานเขาน่ะ มีน้ำซอสน้ำอะไรเขาจะไม่ค่อยกิน
You begin to
นอกจากเด็กชอบกินผักเยอะมากๆจริงๆถึงจะกินแบบนั้นได้
Kill him.
พอเราตักเป็นขยุ่มขยุ่มอย่างนี้นะบางคนอาจจะใส่ถาดใหญ่กว่านี้ก็ได้บางคนก็อาจจะเรียงสวยงามมาก็ได้ เด็กก็จะเห็นแตงเออจับกินแตงอย่างน้อยเขาก็ได้กินแตง ต้นหอมผักชีเขาไม่กินอย่างน้อยเขาก็กินสลัดอืม อะไรก็ได้จะกินก็ได้ไม่กินก็ได้แหละอืม ปล่อยเขาเลย แต่พาทัวร์ทำอย่างนี้ได้ผลนะ เด็กๆก็กินอืม แตงซื้อมาเลยอย่าให้ขาดอย่างน้อยก็ได้ ได้ผักเขียวๆจากแตงอ่ะ
It can't be some kind of trick.
It's not a trick.
อย่างเงี้ย ต้นหอมนี้กลิ่นแรงเขาก็ไม่กินอืม ผักชีเขากินบ้างอืม เขาก็เด็ดเอาแต่ใบไป
You try to do the right thing.
เขาไม่เขาไม่กินก้างมันอ่ะ ก้านมันเออเขาไม่กินก้างมัน
There could be forgiveness for one another. You are here to grant it.
เมื่อก่อนจะเยอะเนาะ เมื่อก่อนจะกินขนมจีนข้าวเนี้ย มีแต่คลิปกินข้าวเยอะ
She's the one who helping us. He betrayed us. The Hojo family must die.
อย่างนี้มันกินเยอะอย่างนั้นไม่ได้อืม เรากินแบบเยอะๆ กินโชว์เยอะๆเหมือนคนอื่นน่ะ มันอิ่มมันก็คืออิ่มอ่ะมันจะกินเยอะ ไม่ได้อย่างเงี้ยอืม
Are you alright? Did I hurt you?
อืม ถ้าถั่วกินก็เท่าที่พาทัวร์มีแหละอืม ผักอะไรเงี้ย บางทีก็ไม่มีผัก หลอกมัน อันนี้มันหยุดเนาะอาจจะมีเสียงหนังเสียงอะไรอยู่ตรง โต๊ะรับแขกเนาะอืม
Strong enough to beat
พาทัวร์นั่งอยู่ตรงโต๊ะกินข้าว
We beat her together.
เดี๋ยววันนี้จะพาปลูกนะเอยพาวันนี้จะพาไปปลูกต้นไม้นะอืม ปลูกดอกไม้หน้าบ้าน ซื้อดอกไม้มาแล้วยังไม่ปลูกอืม ปีนี้อาจจะไม่ อาจจะไม่ปลูกผักเยอะปีนี้อืม เพราะว่า เรือนกระจกเขาขุดดินเอาเอาพื้นมันออกอืม มันพูดเรื่อยๆเนาะถ้าใครดูคลิปเออ พี่พาทัวร์ตอนเมื่อก่อนที่มีจะกินอย่างเดียวพอพี่พาทัวร์อ้วนมากเลยเนาะอืม พอกินแล้ว มันก็กิน ไม่ใช่ไม่ใช่โทษว่าคนกินเยอะอ้วนนะอืม กินเยอะจริงกินไม่อิ่มแล้วทีนี้ พอ พอช่วงที่ปวดฟันมากๆกินอะไรได้น้อยๆกระเพาะมันก็เล็กลงเองอืมแล้วมันก็ผอมลงตั้งสิบห้ากิโลภายในแค่ ปีกว่าๆ ที่ช่วงที่ไม่ได้ทำคลิปเลย ก็เลยคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นกระเพาะเล็กลงเลยกินอะไรก็น้อย แล้วกินไม่ได้เยอะมันก็เลยดูแบบ แบบไม่ค่อยน่ากินเนาะดูเหมือนเหมือนกินแบบก็ก็ไม่ได้กินแบบกินโชว์กินคือกินแบบกินเหมือนเรากินอยู่บ้านอ่ะอืม
Then we do so proudly in the temple of our ancestors.
กินอาหาร กินกับกับข้าว อืมช่วงที่เรากินหิวแหละ แต่มันกินไม่ได้เยอะ
Believe in these illusions.
กินเหมือนเรากินอยู่บ้านปกติอ่าไม่ได้กินโชว์กินอะไรอ่ะ
Always been power.
คนกินโชว์เขากินอร่อยเลยก็อืมก็ดีใจด้วย แต่อันนี้ ปลาทูอร่อย แต่มันกินได้แค่นี้อืมกินให้พอดีแล้วเราจะไปหนักเออตอนเย็นอีกทีหนึ่ง อิ่มแล้วก็อย่าลืมนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ ให้พาทัวร์ด้วยนะอืม ก็ยังไงพาทัวร์ก็ฝากให้ทุกคนเนี่ยกด กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพาทัวร์เนาะเดี๋ยวพาทัวร์คลิปหน้าพาทัวร์จะพาไปปลูกต้นไม้ซื้อต้นไม้มาแล้ว คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะบ๊ายบายขอบคุณค่ะเจอกันวันใหม่นะ เมื่อวานเจอกันค่ะ